สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับช่างจอยนะฮะคลิปนี้นะฮะต่อจากคลิปที่แล้วนะฮะที่คำถามของน้องเจมส์นะฮะเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะให้กลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะฮะว่าน้องเจมส์เจอปัญหาอะไรนะฮะแล้วคลิปนี้ผมจะมาทำแผลขนาดเท่ากับที่น้องเจมส์ได้ทำนะฮะเป็นแผลขนาดเล็กนะฮะแต่น้องเจมส์เจอประสบปัญหาก็คือสีโป๊ขึ้นขอบนะฮะคลิปนี้นะฮะต่อจากคลิปที่แล้วเลยก็เดี๋ยวผมจะเปิดปากแผลโชว์นะฮะแล้วก็เริ่มวิธีเปิดปากแผลแบบถูกวิธีพ่นสีพื้นเกาะเหล็กแล้วขั้นต่อไปก็คือการโป๊ที่ถูกวิธีนะฮะเดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปนี้ทั้งหมดนะฮะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วนะฮะว่าปัญหาสีโป๊ขึ้นขอบเป็นแบบไหนนะฮะให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วก่อนนะฮะโอเคมาเริ่มกันเลยนะฮะวิธีการเปิดปากแผลนะฮะถ้าแผลลักษณะแบบนี้นะฮะผมจะใช้เครื่อง Double Action หรือว่าเครื่องขัดกระดาษทรายของเราเนี่ยนะฮะปั่นลงไปในชิ้นงานนะฮะโดยใช้กระดาษทรายเบอร์ 80 นะฮะดูรัศมีของแผลแล้วนะฮะแผลขนาดนี้ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะฮะแต่ผมจะพยายามที่จะเปิดปากแผลให้ใหญ่พอสมควรนะฮะนับตั้งแต่ริมแผลนะฮะมาประมาณสัก 2-3 นิ้วเลยนะฮะก็ถือว่าเป็นการเปิดปากแผลที่ใหญ่พอสมควรนะฮะเพราะว่าเราจะทำการโป๊ไล่ระดับไม่ให้เกิดการยุบของสีโป๊นะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะพอเราเปิดปากแผลเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เราเช็คดูดีๆนะฮะว่ายังมีคราบเงาของแลกเกอร์หลงเหลืออยู่หรือเปล่านะฮะให้เช็คดูดีๆถ้ายังมีความเงาของแลกเกอร์ของชิ้นงานตัวเดิมอยู่ให้ทำการปั่นจนไม่มีความเงาเลยนะฮะให้เป็นรอยกระดาษทรายแบบ 100% เลยนะฮะที่สำคัญนะฮะอย่าปั่นจนสีแตกนะฮะเพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มงานของเรานะฮะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะให้เพื่อนๆใช้น้ำยาเช็ดคราบเช็ดให้สะอาดนะฮะ ทุกขั้นตอนมีความสำคัญอย่ามองข้ามขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งนะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะก็ให้เพื่อนๆพ่นสีพื้นเกาะเหล็กก่อนนะฮะสีพื้นเกาะเหล็กนี้นะฮะคุณสมบัติหลักๆเลยก็คือยึดเกาะเหล็กเป็นตัวเชื่อมระหว่างชิ้นงานจริงที่ไม่มีสีกับสีโป๊นะฮะให้เกาะแล้วทนกว่าเดิมนะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะสีพื้นเกาะเหล็กนี้นะฮะจะมีเวลาการเซตตัวก็คือประมาณ5นาทีจนถึง10นาทีนะฮะสีพื้นเกาะเหล็กก็จะทำการเซตตัวแห้งตัวนะฮะถือว่าเป็นสีพื้นเกาะเหล็กที่แห้งไวมากนะฮะแล้วแต่ยี่ห้อของเพื่อนๆด้วยนะฮะ บางยี่ห้อต้องทิ้งไว้ประมาณ8ชั่วโมงบางยี่ห้อต้องทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนเลยนะฮะอู่ของผมใช้ยี่ห้อของโคแม็กนะฮะเป็นสีพื้นเกาะเหล็กชนิดแห้งไวนะฮะก็ประมาณ5นาที10นาทีก็ทำการเซตตัวตัวเองแล้วนะฮะแห้งพอสมควรแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปนะฮะขั้นตอนนี้สำคัญมากนะฮะพอเวลาสีพื้นเกาะเหล็กแห้งแล้วนะฮะช่างบางคนนะฮะโป๊ไปเลยนะฮะเป็นวิธีที่ผิดนะฮะความจริงแล้วนะฮะ เราควรที่จะสร้างรอยกระดาษทรายลงไปในชิ้นงานก่อนการโป๊นะฮะวิธีการลงรอยกระดาษทรายอย่าใช้เครื่องขัดกระดาษทรายเด็ดขาดนะฮะเพราะว่าถ้าเราใช้เครื่องขัดกระดาษทรายสร้างเส้นรอยกระดาษทรายเนี่ยมันจะทำให้สีพื้นเกาะเหล็กเราเนี่ยหลุดหายไปหมดเลยนะฮะวิธีที่ถูกต้องนะฮะให้เพื่อนๆใช้กระดาษทรายเบอร์120หรือ80ก็ได้นะฮะ ขัดโดยการใช้มือนะฮะลูบเบาๆนะฮะอย่าพยายามลูบแรงจนเห็นเนื้อเหล็กนะฮะลูบพอให้เป็นเส้นรอยกระดาษทรายนะฮะพอเราสร้างเส้นรอยกระดาษทรายเสร็จแล้วนะฮะเราก็สามารถโป๊แบบปกติเลยนะฮะก็ทำตามขั้นตอนของเพื่อนๆที่ได้ฝึกกันมานะฮะหรือว่าได้ทำงานกันมาก็คือการโป๊แผลปกติเลยนะฮะขั้นตอนการเปิดปากแผลเนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะฮะก็ลองเอาไปทำดูนะฮะแล้วรับรองนะฮะว่าสีโป๊ยุบสีโป๊ขึ้นขอบเนี่ยจะไม่มีเลยนะฮะเพราะว่าเส้นรอยกระดาษทรายที่เราสร้างไว้เนี่ยแข็งแรงพอสมควรนะฮะยึดติดพอสมควรเทคนิคนี้นะฮะก็คือเทคนิคการใช้สีพื้นเกาะเหล็กนะฮะบางอู่อาจจะใช้สีโป๊ไฟเบอร์นะฮะก็จะมีวิธีการทำที่แตกต่างออกไปนะฮะแล้วแต่อุปกรณ์แล้วแต่ชิ้นงานของเพื่อนๆด้วยนะฮะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ของอู่นั้นๆด้วยนะฮะเพื่อนๆท่านไหนที่มีเทคนิคที่ดีกว่านี้นะฮะมาร่วมกันแชร์ประสบการณ์ได้นะฮะใต้คลิปนะฮะอยากให้ทุกคนแชร์ประสบการณ์กันนะฮะไม่ได้มาสอนผมแค่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็สามารถกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งได้นะฮะเพื่อที่จะไม่พลาดการรับชมในคลิปต่อๆไปนะฮะเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมาแนะนำมาแบ่งปันเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ